ใช่แล้วครับ
มาต่อกันที่กิจกรรมต่อไปเลยค่ะ เป็นภารกิจของทางโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนบ้างนะคะ โดยคณะกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนในพื้นที่จังหวัดภาคกลางค่ะนำโดยนายวิทยาผิวผ่องรองประธานคณะกรรมการคนที่หนึ่งพร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภา ลงพื้นที่ศึกษาดูงาน การดำเนินการเกษตรแปลงใหญ่ณวิสาหกิจชุมชน กลุ่มมะม่วงส่งออกมงคลธรรมนิมิตรแปลงมะม่วงใหญ่ตำบลมงคลธรรมนิมิตรอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง โดยมีนายสุนทรสมาธิมงคล ประธานศูนย์เรียนรู้กลุ่มมะม่วงส่งออกตำบลธรรมนิมิตรให้การต้อนรับค่ะจากนั้นนะคะทางคณะสมาชิกวุฒิสภารับฟังความคิดเห็น และข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการดำเนินการเกษตรแปลงใหญ่ในประเด็นเกี่ยวกับการขาดแคลนน้ำและการขอพลังงานทดแทนให้กลุ่มผู้ปลูกมะม่วงในโอกาสนี้ค่ะทางคณะสมาชิกวุฒิสภาได้แนะนำให้เกษตรกรมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการน้ำร่วมกับเกษตรจังหวัดรวมทั้งได้แนะนำเกี่ยวกับการใช้พลังงานทดแทนหรือโซลาร์เซลล์เพื่อสูบน้ำมาใช้ในการดูแลมะม่วงทั้งนี้นะคะทางคณะสมาชิกวุฒิสภาจะนำข้อมูลและข้อเสนอแนะต่างๆที่ได้รับเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมาธิการสามัญที่เกี่ยวข้องตามหน้าที่และอำนาจของวุฒิสภากันต่อไปค่ะ